วิเคราะห์บอลวันนี้ 13 มิถุนายน 2567 เพื่อให้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอลก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ เริ่มกันที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก การพบกันระหว่างวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดกับจ่าฝูง ซึ่งเคยเอาชนะวอเตอร์ฟอร์ดในนัดก่อนด้วยสกอร์ 1-0 แม้จะเป็นทีมเยือน จากสถิติพบว่ามีการทำประตูน้อยกว่า 2.5 ประตู ใน 3 จาก 4 เกมเหย้าล่าสุดของวอเตอร์ฟอร์ดที่เจอกับทีมในกลุ่มท็อป 6 ซึ่งสอดคล้องกับสถิติที่เองก็ทำประตูได้ไม่มากนักในเกมเยือนหลังๆ จึงคาดการณ์ว่าเกมนี้น่าจะมีประตูน้อย แม้เชลบอร์นจะเป็นจ่าฝูงก็ตาม โดยอาจจบสกอร์ที่ชนะ 1-0 ถัดมาเป็นคู่ของโบฮีเมียนกับเดอร์รี่ซิตี้ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยคลีนชีตของทีมใดทีมหนึ่ง เนื่องจากใน 4 จาก 6 เกมเหย้าล่าสุดของโบฮีเมียน ทั้ง 2 ทีมไม่สามารถทำประตูร่วมกันได้เลย และยังมีสถิติเดียวกันใน 5 จาก 7 ครั้งหลังสุดที่พบกัน อย่างไรก็ตามเดอร์รี่ซิตี้ได้กลับมาโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้ง หลังจากชนะรวด 2 นัดติดต่อกัน นอกจากนั้นยังมีประวัติการพบกันครั้งล่าสุดระหว่างทั้งคู่ ที่เดอร์รี่ซิตี้เอาชนะโบฮีเมียนไปได้ 1-0 จากประตูชัยของไมเคิลดัฟฟี่ในนาทีที่ 85 สถิติเหล่านี้ทำให้คาดการณ์ได้ว่าเดอร์รี่ซิตี้มีโอกาสสูงที่จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะในเกมนี้ด้วยสกอร์ 1-0 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีนักของโบฮีเมียนในเกมเหย้าช่วงหลังที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยใน 3 นัดติดต่อกัน มาต่อกันที่การพบกันของเซนต์แพทริกกับแชมร็อคโรเวอร์ที่น่าจะเป็นเกมที่มีสีสันและมีการทำประตูจากทั้งสองทีม โดยใน 3 เกมเหย้าล่าสุดของเซนต์แพทริกนั้น ก็สามารถทำประตูได้ในทุกนัด ขณะที่แชมร็อกเองก็ทำประตูได้ใน 5 จาก 7 เกมเยือนล่าสุดเช่นกัน และยังสามารถทำประตูได้ใน 4 จาก 5 ครั้งหลังสุด ที่พบกับเซนต์แพทริกอีกด้วย โดยสาเหตุที่ทำให้แชมร็อคโรเวอร์น่ากลัวในเกมนี้ ก็เนื่องมาจากฟอร์มการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมของจอห์นนี่เคนนี่หัวหอกจากทีมเซลติก ที่ล่าสุดกลับมาจากการติดทีมชาติไอร์แลนด์ชุดอายุไม่เกิน 21 ปี เคนนี่ทำไปแล้ว 6 ประตูจาก 9 นัดที่ลงสนามให้แชมร็อกในฤดูกาลนี้ ซึ่งถือเป็นสถิติที่น่าประทับใจ แม้แชมร็อกโรเวอร์จะตามหลังจ่าฝูงถึง 9 คะแนน แต่พวกเขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะ เพื่อเพิ่มแรงกดดันให้กับ 2 ทีมแถวหน้า ด้วยฟอร์มการทำประตูของเคนนี่ และสถิติการพบกันในอดีตที่ส่วนใหญ่มีประตูจากทั้งสองฝ่าย จึงคาดการณ์ว่าเกมนี้น่าจะมีการทำประตูจากทั้งสองทีม โดยอาจจบลงด้วยสกอร์เสมอกัน 1-1 และสำหรับคู่สุดท้ายในศึกลาลีก้าสเปน 2 เป็นการพบกันระหว่างเอสปันญ่อลกับสปอร์ติ้งกิฆ่อน ในรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้น โดยเอสปันญ่อลเป็นฝ่ายเอาชนะในเกมแรกด้วยสกอร์ 1-0 จึงมีพื้นฐานที่ดีกว่ากิฆ่อนในการผ่านเข้ารอบต่อไป เนื่องจากเอสปันญ่อลสามารถผ่านเข้ารอบได้ แม้จะแพ้ในเกมนี้ด้วยสกอร์ 1-0 เช่นกัน จากสถิติในช่วงท้ายฤดูกาลเอสปันญ่อลเสมอถึง 6 นัดจาก 9 นัดหลังสุด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะเสมอในเกมนี้ค่อนข้างสูง ขณะที่สปอร์ติ้งกิฆ่อนเองก็มีสถิติที่ไม่ค่อยดีนักในเกมเยือน โดยพวกเขาไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลยใน 7 จาก 9 นัดสุดท้ายที่ลงเล่นนอกบ้าน ทั้งนี้ทั้งสองทีมต่างก็มีแนวรับที่แข็งแกร่ง โดยเอสปันญ่อลเสียไปเพียง 18 ประตูจาก 21 เกมในบ้านตลอดทั้งฤดูกาล ขณะที่กิฆอนก็เสียไปเพียง 24 ประตูในเกมเยือน ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดในการเล่นนอกบ้าน เมื่อคู่แข่งต่างก็มีแนวรับที่แน่นหนา จึงคาดการผลเกมนี้ว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกัน 0-0 สุดท้ายก่อนจากกัน เพื่อให้ไม่พลาดทุกข่าวสารอัปเดตวงการฟุตบอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้กับบ้านฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ